พ่นพันธุ์ไม้ทิพย์อย่างเดียวนะ
ทำไมที่อย่างเดียว
บำรุงน้ำพันธุ์ทิพย์อย่างเดียวเลย ข้อสอง น้ำสม่ำเสมอน้ำนี่คือคืออันนี้เป็นเป็นสปริงเกอร์อะ
เออ
บ่บ่เป็นสปริงเกอร์นั่นดีแล้ว
อืม
แต่เวลาใส่น้ำเพื่อเอาวางห้ามเอาเผา
เออเออเออ
ห้ามห้ามหด
เออยังไง
ห้ามหดเนอะ
เออ
อืมห้ามหดเอาเอาวางเลยวางที่เดียวจะวางไหนก็วาง
อ๋อ
วางที่เดียวก็ยกก็ยกไปเลยมันจะค่อยบ่ค่อยจะมัน
อ๋อยัง
อืมห้ามเอาเผาห้ามเด็ดขาด
เออแล้วก็เอาวางวางแล้วก็ตีขุมแล้วก็เอาผ้าเครื่องมันเปียข้างใน
เออเออห้ามเผาห้ามเผา
อืม วางที่เดียวแล้วก็ย้าย
อ่า
ห้ามเผา เอาพริกงามๆมาเดี๋ยวพอพริกกันนะ
เอาพี่กันเนี่ย
นี่นี่น่ะ ข้อหนึ่งนะพันธุ์ทิพย์นะข้อสองน้ำเอาวาง
อ๋อวางนี่
แล้วก็แย่ให้ถึงเพะ
อืม
อันเลี้ยงมาถึงถึงถึงปลายเพื่อเลยเลย
กูเดือนนี้อันนั้นเอาวางกันน่ะเต็งขุมแล้วบอกเอาพึ่งมันนี้แล้ว
เออ
มันน้ำเปียมุกนะ
เออ มันต้องเผา
มันจะเผาเนาะ
มันต้องเผา ทีนี้เวลาพ่นพันธุ์ทิพย์ก็ เอาล้วงนี่เลยล้วง
อ๋อดิ่งนี่เนี่ย
ปุ๋ยเปื่อยมันต้องใส่แต่มันต้องใส่แต่
อืมอันนั้นแก อาจจะบอกยังก็เอายังอย่าง อันนี้ได้ได้สองเดือนมาได้แล้วเนาะไม่ก็
อ่าเกือบละเกือบละ
มันต้องที่แล้ว
ตอนจีมิดพฤษภา
ยังถึงสองเดือนนี้ด้วย
ยัง
เมื่อกี้วางนี่เนาะ
ครับ
วันนี้สอบพี่ไปก่อน
นั่น
ฮะเอาดอกเหรอ
ข้างไหนสอบพี่วะ
ฮะ
ดอก
เนี่ยอ๋อดอกอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวดอกไม่เฮ้ยอ่ะ
เออดอกดอกอยู่เนาะ
มันมันมันกระดอกอ่ะ เขาได้เขาได้เกามา
เอาเลย
ให้เป็นต้นนะ
ถ้าได้เข้ามานี้
เออ
เกามา
เอาได้ว่ะ
เอาได้ค่ะมันเนาะผูกเกี่ยงเนาะ
เออลองก้อยๆยองแยกยองแยกค่ะ
ดึงเอานี่จะผูก
เออขุด
อืม
เอาไว้ไว้กำ
ถ้าดึงเอาดอกนี่ได้ค่ะ
อ๋อ
เออ
โตโตนี่ถ้าถ้าจะเอา
ดอกดอก เขาได้ต้นพันธุ์มันนะกะ
มันได้ต้น
ตึงตรงตึงอันนั้นน่ะ
อืม
เอาเอาแต่ว่าเขาเอาเดี๋ยวเขาเอาเสียเขาเอาไปกึ่งเอาไว้กึ่ง ขยายพันธุ์
มันมีหัวมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหัว